สุขขี้มันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากหมู่เจ้าจังมาเว้าสู่ฟังเนาะกราบสำบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะไม่ว่าพี่น้องจะเป็นทางไกลทางไกลทางลาวทางไทยเนาะพี่น้องหรือว่าสิอยู่ทางใดก็ขอขอบอกขอบใจนำหลายๆเด้อพี่น้องผู้ที่มากดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์เนาะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าจะเป็นทาง Facebook เนาะพี่น้องขอขอบอกขอบใจนำหลายๆขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเอมเว้าไทยบ่ชัด <laughs> แม้แต่ซ้อโซซ้อสร้างนี่ไปบ่ได้เลยว่าซั่น <laughs> จังได๋ก็ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่เด้อสาวขี้ดื้อมักม่วนว่าซั่นสาวบ้านนาป่งเนาะพี่น้องเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้องลาวเบิดขี้เบิดตดเพิ่นว่า <laughs> ลาวมักม่วนลาวขี้ดื้อว่าซั่นบางมื้อก็โพสต์เป็นร้อยเอาจนคนปล่อยนำบ่ทันพุ่นละ <laughs> มื้อนี้สิมาลำให้ฟังนะพี่น้องแต่งก่อนลำชื่อก่อนว่าขอเว้านำแหน่ว่าซั่น <laughs> อย่าฟ้าวเครียดฟ้าวซังอย่าฟ้าวฮ้ายเด้อเว้านำเอมแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> แต่น่าก็ทนฟังเนาะพี่น้องเนาะลำสดๆลำบ่มีดนตรีเพิ่นว่าคือกันแหละกับกินป่นบ่มีผักเนาะพี่น้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อทนฟังเด้อพี่น้องมื้อแลงว่างบ่ขอเว้านำแหน่จักหน่อยนานแล้วเด้อที่ใจเฝ้าคอยเจ้าก็ลอยไปมิดจีหลีส่งข้อความหาจนว่าเต็มหน้ากระดานเจ้าก็รำคาญหายไปมิดจ้อยงานหลายแท้บ่ขอโทษเด้อหากมารบกวนแค่อยากได้ยินคำเว้ามวนมวนที่เจ้านั้นเคยโทรมาหากันมื้อใดละน้องคนรอสิมีเวลาหรือว่าลบหน้าบ่อยากเว้านำคือเก่าแน่บ่สิคบสิเลิกก็ให้บอกมาอย่าให้มันค้างคาเคลียร์ใจสาเจ้าเว้านำได้บ่ลำบากหลายบ่หากตอบคำถามส่งข้อความเป็นร้อยก็ได้คำตอบมาบ่ถึงสิตัวอยากฮู้หลายเด้อ่านบ่ออกหรือเขียนตอบบ่เป็นสร้างมาเป็นตาหน่ายลอยได้ใจคนมาสั่งบ่รู้ตนกันแน่จักหน่อย สุขีมัน สาวบ้านนาป่ง ยังมั่นคงต่อคำสัญญา ห่างไกลสุดฟ้าแต่ว่าหัวใจยังบ่เคยเปลี่ยน ยังฮักคือเก่าถึงแม้นเจ้ามีไม่มาเคียง จากไปหลายเดือนถึงเป็นปีก็มีเพียงเจ้า ยามกินยามนอนใจอาวรณ์ห่วงหาบ่เศร้า ความฮักของเฮาแต่ว่าเจ้าเห็นเป็นทางผ่าน มันทรมานเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ในต่างแดน เมื่อรู้ว่าแฟนของเฮาเขามีคนอื่น สุดกล้ำสุดกลืนฝืนจนเกือบทนบ่ไหว สุดแสนอะไรความฮักของเฮาทั้งสอง ใจลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนมันเงียบมันเหงา นั่งเศร้ามองดาวอยู่บนฟ้าหน้าผากว้างใหญ่ หวังว่าสักวันคงได้กลับมาหาคนที่ฮัก ถึงแม้อกหักแต่ก็ยังฮักบ่เคยลืมได้ ขอบุญธรรมา ช่วยนำพาให้ฮักสมปอง ให้ฮักเขาสองมันคงดังว่า ขอวอนเทวา ช่วยเมตตาข้าด้วยเถิดนะ ห่างไกลสุดฟ้าขอเพียงว่าหากยังมั่นคง สาวบ้านนาป่ง ยังเฝ้าคอยนับวันเวลา จะกลับมาหาคนที่หัวใจของเฮาเฝ้า คอย ลาตาใจลืมเขาหลายครั้ง ปากบอกว่าสั่งสั่งแต่ใจละเงยว่าเป็นห่วง ปากเว้าใจแต่ใจห่วง เห็นเขาคว งผู้อื่นเย้ยใจเฮาเอ่ยได้แต่เหงา ความคิดอยากบอกเจ้าว่ายังฮักต้นแต่ตาย และคืนฮอดหลายแห่ง แต่ปากแข็งบ่ยอมเว้า ปากว่าไม่แต่ใจรักเขาจัง นั่งหมดความหวังเมื่อเห็นเขาควงหญิงอื่นมา ปากบอกโกรธเกลียดเขาอยู่ทุกเวลา เลือดขึ้นหน้าแหกปากถึงเขาทุกที ผู้ชายคนนี้เขามีดีส่วนไหน บอกเธอหลอกเธอหลายใจพูดผ่านไปปนปี ปากตั้งข้อหาว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่ใจดวงนี้ว่า perfect สเปคต้องการ ปากกะพานว่าเบื่อเขาเอาให้ เอาให้บัดบัดเจ็บยามใดคือสิลาบสิเจอแต่ทั้งใจคือฮอดเขาสู่มือหนหอนอยู่บ่เศร้า ปากกะเว้าว่าบ่คืดหยังหลายใส่มากมายบ่มีเพียงเขาผู้เดียวเด้นั่น กัดฟันเว้าว่าสั่งเขาเปิดหน้าอายผู้ชายใจโหดหลายคือเจ้าสิบ่จำ แต่ใจเจ้ากำฝืนกับทำไม่ต้องกับปาก ถอนใจกลัวลำบากคิดมากบ่อยากลืมเขา ปากเอ้ยปากอย่าวอนอาน้ำตาเลยเรา ยอมรับความจริงไม่เล่าว่ายังรักเขามาแค่ไหน ปากแข็งทำไมเมื่อตัดใจจากเขาบ่ขาด พูดไปมาดมาดว่าสั่งสั่งแต่น้ำตาไหล เขาควงคนอื่นก็เกลียดให้เขาเป็นฟืนเป็นไฟ มันอดหึงหวงไม่ไหวอาการทางใจแสนทรมาน สงสารน้องในเด้อเด้ออาย สงสารน้องในเด้อเด้ออายลองใจแล้วแม่นคักแน่ คนปากแข็งแต่ใจอ่อนแท้แล้ว แอแล้วแอแล้วแอแล้วคือน้องละแม่นฮักเดียว อายอย่าเที่ยวควงเข้ามาใหม่ ปากบอกในแต่ใจคิดน้ำเพิ่นอยากบอกฮักเหลือเกินแต่เขินเว้า ยามใจลำเพิง มันหึงเจ้า สาวบ้านนาปงยังมั่นคงต่อคำสัญญา ห่างไกลสุดฟ้าแต่ว่าหัวใจยังบ่เคยเปลี่ยน ยังฮักคือเก่าถึงแม้นเจ้ามีไม่มาเคียง จากไปหลายเดือนถึงเป็นปีก็มีเพียงเจ้า ยามกินยามนอนใจอาวรณ์ห่วงหาบ่เศร้า ความฮักของเฮาแต่ว่าเจ้าเห็นเป็นทางผ่าน มันทรมานเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ในต่างแดน เมื่อรู้ว่าแฟนของเฮาเขามีคนอื่น สุดกล้ำสุดกลืนฝืนจนเกือบทนบ่ไหว สุดแสนอะไรความฮักของเฮาทั้งสอง ใจลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนมันเงียบมันเหงา นั่งเศร้ามองดาวอยู่บนฟ้าหน้าผากว้างใหญ่ หวังว่าสักวันคงได้กลับมาหาคนที่ฮัก ถึงแม้อกหักแต่ก็ยังฮักบ่เคยลืมได้ ขอบุญธรรมา ช่วยนำพาให้ฮักสมปอง ให้ฮักเขาสองมันคงดังว่า ขอวอนเทวา ช่วยเมตตาข้าด้วยเถิดนะ ห่างไกลสุดฟ้าขอเพียงว่าหากยังมั่นคง สาวบ้านนาปง ยังเฝ้าคอยนับวันเวลา จะกลับมาหาคนที่หัวใจของเฮาเฝ้า คอย ก้าวถึงน้องนางลาเอ็มอำข้าผู้ให้ยาย ไผไผเปิ้นกะเว้าว่านางนี้บ่ดี เว้าคือเสียงขุดขี้เว้าน้ำไผกะบ่ม่วนพี่น้องเอ๋ย มีแต่ด่าและปล่อยอีนางน้อยนี่บ่เศร้า เว้ากะสร้างต่อเจ้าค่อยบ่เงืดน้ำไผจากว่าคนทางใดหอดบ่เห็นกันจอย เมื่อใดโพดเป็นลอยมีแต่คนปล่อยดาว มันบ่เฮ็ดบ่สร้างอีหยังบ่หาสู่ เมื่อใดเฮาบ่เล่นบ่ได้โพดหยังลงก็ยังมีคนเข้าดาวเอาให้ ว่ามันไปตายใส่ซ้ำมือนี้คือเงียบมิดมี เบิ่งเนี่ยที่พี่น้องคำเขาเว้าว่าเอา ดากะสร้างต่อเจ้าสิถือว่าเป็นแรงใจ ขอบพระคุณหลายๆผู้ที่มากดไลค์ พร้อมทั้งผู้มาคอมเมนต์นำกันสันโม อยากให้พี่น้องโหและมาเว้าต่อกัน ขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เป็นหมู่นำกันสายสัมพันธ์ส่งใจไปหาเจ้า ว่าน้ำสาวคนขี้ดื้อคือนางมีมักมวน ส่วนกันมาเด้อพี่น้อง โอ้ยมาเว้าแม่นต่อกัน พี่น้องเอ้ย ลาตาใจลืมเขาหลายครั้ง ปากบอกว่าสั่งสั่งแต่ใจละเงยว่าเป็นห่วง ปากเว้าใจแต่ใจห่วง เห็นเขาควงผู้อื่นเย้ยใจเฮาเอ่ยได้แต่เงา ความคิดอยากบอกเจ้าว่ายังฮักต้นแต่ตาย และคืนฮอดหลายแห่ง แต่ปากแข็งบ่ยอมเว้า ปากว่าไม่แต่ใจรักเขาจัง นั่งหมดความหวังเมื่อเห็นเขาควงหญิงอื่นมา ปากบอกโกรธเกลียดเขาอยู่ทุกเวลา เลือดขึ้นหน้าแหกปากถึงเขาทุกที ผู้ชายคนนี้เขามีดีส่วนไหน บอกเธอหลอกเธอหลายใจพูดผ่านไปปนปี ปากตั้งข้อหาว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่ใจดวงนี้ว่า perfect สเปคต้องการ ปากกะพานว่าเบื่อเขาเอาให้ เอาให้บัดว่าเจ็บยามใดคือสิลาบสิเจอแต่ทั้งใจคือฮอดเขาสู่มือหนหอนอยู่บ่เศร้า ปากกะเว้าว่าบ่คืดหยังหลายใส่มากไม้บ่มีเพียงเขาผู้เดียวได้นั่น กัดฟันเว้าว่าสั่งเขาเปิดหน้าอายผู้ชายใจโหดหลายคือเจ้าสิบ่จำ แต่ใจเจ้ากำฝืนกับทำไม่ต้องกับปาก ถอนใจกลัวลำบากคิดมากบ่อยากลืมเขา ปากเอ้ยปากอย่าวอนอาน้ำตาเลยเรา ยอมรับความจริงไม่เล่าว่ายังรักเขามาแค่ไหน ปากแข็งทำไมเมื่อตัดใจจากเขาบ่ขาด พูดไปมาดมาดว่าสังสังแต่น้ำตาไหล เขาควงคนอื่นก็เกลียดให้เขาเป็นฟืนเป็นไฟ มันอดหึงหวงไม่ไหวอาการทางใจแสนทรมาน สงสารน้องในเด้อเด้ออาย สงสารน้องในเด้อเด้ออายลองใจแล้วว่าแม่นคักแม่ คนปากแข็งแต่ใจอ่อนแอแล้ว แอแล้วแอแล้วแอแล้วคือน้องละแม่นฮักเดียว อายอย่าเที่ยวควงเข้ามาใหม่ ปากบอกในแต่ใจคิดน้ำเพิ่นอยากบอกฮักเหลือเกินแต่เขินเว้า ยามใจลำเพิง มันหึงเจ้า